ผู้ว่าการรัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย ขอบคุณคนไทยที่รักษาวงแหวนโมริยะศุงคะที่ค้นพบในพื้นที่ภาคใต้ของไทย ถือเป็นสิ่งล้ำค่าและผลงานชิ้นอัศจรรย์ที่จะมีอิทธิพลขยายวงกว้างต่อไป
I would like to compliment you, congratulate you, and express my deep gratitude to you for, for, for showing this, preserving it. And it only shows your devotion, your commitment to the faith, and it definitely is a, is a great, is a very, very influential attempt, step to preserve our heritage. Thank you very much.
Thank you, thank you.
ดอกเตอร์สุประชัย วิรพุชงค์ เลขาธิการสถาบัน BodhigayaVijjalaya เก้าแปดศูนย์ นำผู้ร่วมการประชุม SAMVAD ครั้งที่ สี่ รับชมการจัดแสดงนิทรรศการ กระบี่มรดกอารยธรรมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีการนำเสนอโดยนายแพทย์บัญชาพงษ์พาณิชย์ กรรมการและเลขานุการ มูลนิธิหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย ซึ่งไฮไลท์สำคัญคือการค้นพบวงแหวนโมริยะศุงคะในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยซึ่งเป็นวงแหวนโมริยะศุงคะร่วมสมัยกับพระเจ้าอโศกมหาราช ที่มีความสำคัญ และถือเป็นวงแหวนโมริยะศุงคะเพียงชิ้นเดียว ที่ค้นพบนอกกลุ่มแม่น้ำคงคา จากทั้งหมด สี่สิบหก ชิ้นที่พบในลุ่มน้ำคงคา มิสเตอร์อาริฟ มูฮัมหมัดคาน ผู้ว่าการรัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย กล่าวแสดงความขอบคุณและชื่นชม ต่อการศึกษาและค้นพบวงแหวนโมริยะศุงคะและขอขอบคุณที่รักษาสิ่งล้ำค่านี้ให้กับประเทศของเรา และเห็นว่าวงแหวนโมริยะเป็นผลงานชิ้นอัศจรรย์ที่ได้แสดงถึงความทุ่มเท ความเสียสละ ความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ และคาดว่าจะมีอิทธิพลได้ในระดับโลกต่อไปในอนาคต ขณะที่ดอกเตอร์สุประชัยได้มอบวงแหวนโมริยะศุงคะจำลองให้กับผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่าน เป็นที่ระลึกในโอกาสพิเศษนี้เท่านั้น ซึ่งมีลักษณะคล้ายของจริงคือมีรูปเทพเจ้าเป็นเทพสตรีอินเดียอยู่สี่มุม ในวงกลมมีสัตว์ สิบเอ็ด ชนิด และสันนิษฐานว่าในอดีตอาจมีการหุ้มด้วยทองคำเพื่อใช้ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ โดยการเทน้ำผ่านช่องของวงแหวนนี้